นี่ก็คือแผ่นระแนงเอาไว้ตกแต่งภายในนะครับผมเป็นแผ่นระแนงเทียมนะครับผมซึ่งผมสั่งซื้อมา2ขนาดนะครับผมจะมีขนาด144เซนติเมตรแล้วก็ขนาด88เซนติเมตรนะครับผมซึ่งร้านนี้จะมีแค่2ขนาดเท่านั้นนะครับผมราคาถูกมากเลยนะครับผมแผ่นละ50บาทแล้วก็แผ่นละ100บาทนะครับผมไม่รวมค่าส่งนะครับผม ส่วนนี้ก็คือบริเวณที่ผมจะติดตั้งนะครับผมเป็นบริเวณห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกนะครับผมซึ่งตัวล่างผมได้ติดตั้งไปแล้วรู้สึกว่ามันติดตั้งง่ายแล้วก็สวยงามผมเลยจะเอาคลิปมาฝาก FC ทุกท่านเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังตกแต่งห้องหรือว่ามองหาไอเดียนะครับผมเหตุผลที่ผมติดแผ่นนะครับผมก็คือกำแพงผมมันแตกร้าวนะครับผมแล้วก็บริเวณข้างล่างตัวนี้นะครับผมตัวหน้าห้องน้ำนะครับผมสีมันได้รอกร่อนออกนะครับถ้าเกิดว่าผมจะทาสีใหม่มันก็กลัวเลอะบ้านนะครับผมเลยกะว่าจะติดตัวนี้เอาซะเลยนะครับผมส่วนกาวนะครับผมจะใช้เป็นกาวตะปูนะครับผมใช้เป็นของ TOA นะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาเริ่มลงมือติดตั้งกันเลยนะครับผมส่วนวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมทากาวบริเวณข้างบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับผมจากนั้นก็นำไปติดผนังได้เลยบริเวณที่เราจะติดตั้งนะครับผมเพราะว่ากาวตะปูนี้มันยึดติดแน่นเลยทีเดียวนะเห็นไหมผมทากาวนะครับผมอันนี้ผมติดบริเวณด้านบนนะครับผมก็จะเอาแผ่นไม้ระแนงเทียมตัวนี้ให้มันสุดด้านบนเลยนะครับผมดันเข้าไปให้มันสุดๆเพดานเลยนะครับผมส่วนด้านล่างมันจะตรงเองมันนะครับผมเพราะว่าทุกแผ่นที่เขาตัดมาคือตรงกันเป๊ะเลยนะครับผมส่วนวิธีการประกบแผ่นเดี๋ยวผมจะติดไปก่อนสัก2แผ่นนะครับผมจะประกบแผ่นให้ดูนะครับผมว่ามันประกบยังไงนะครับ ส่วนวิธีการต่อแผ่นนะครับผมมันจะมีร่องตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับให้เรานำอีกแผ่นหนึ่งมาประกบกันนะครับผมแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ดันเข้านิดนึงนะครับผมมันก็จะเข้าแล้วนะครับจะถอดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับมันจะมีร่องของมันนะครับผมก็ดันเข้าไปนิดนึงแค่นั้นนะครับผมมันก็จะเป็นแผ่นเดียวกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการติดตั้งขอบนะครับผมซึ่งขอบตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่1เมตรนะครับผมก็จะใช้เป็นกาวตะปูเหมือนเดิมนะครับผมให้เราทากาวตะปูลงไปบริเวณขอบนะครับผมแล้วก็ติดตั้งนะครับผมส่วนบริเวณหัวมุมนะครับผมได้ทำการตัดออกประมาณ1นิ้วนะครับผมเพื่อจะให้ขอบมันชนกันมันรับกันนะครับผมมันจะได้สวยงามนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนเสร็จงานนะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมบริเวณมุมของมันนะครับผมเดี๋ยวทำการติดตั้งยาวเลยนะครับ ต่อไปบริเวณต้นเสานะครับผมอันนี้มันจะมีความยาวอยู่ที่144เซนติเมตรมันยาวเกินไปนะครับผมก็จะวัดแล้วก็ตัดออกนะครับผมทั้ง2แผ่นตัวแผ่นยาวนี้ผมสั่งมาแค่2แผ่นนะครับผมจะติดแค่2เส้นพอนะครับผมบริเวณขอบมุมมันนะครับผม ส่วนการตัดนะครับผมก็จะใช้เป็นลูกหมูใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับผมตัดเลยนะครับผมหรือใครจะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้เป็นลูกหมูจะสะดวกกว่านะครับผม ที่เราตัดเสร็จก็นำมาประกบได้เลยนะครับผมติดกาวเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เอากระดาษกาวติดไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมภารกิจการติดตั้งตกแต่งภายในของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็บริเวณมุมตัวนี้นะที่ผมตัดออกนะครับผม1นิ้วนะครับผมก็จะนำมาชนกันแบบนี้เลยนะครับผมก็ติดกาวไว้นะครับผมก็จะดูดีขึ้นนะครับผม ทีแรกนะครับผมผนังตัวนี้มันแตกนะครับผมแล้วก็สีมันลอกล่อนออกนะครับผมทีแรกก็กะว่าจะทาสีใหม่นะครับผมพอดีไปเห็นไม้ตัวนี้นะครับผมเป็นไม้เทียมนะครับผมคล้ายๆว่าเป็นระแนง PVC นะครับตัวนี้นะครับผมเอามาติดตั้งแล้วติดตั้งง่ายแล้วก็สวยด้วยนะครับผมผู้หญิงก็ทำได้นะครับผมเครื่องมือก็ใช้แค่กาวตะปูแค่นั้นนะครับผม ดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็บริเวณนี้ผมก็กะว่าจะใส่ขอบเข้าไปอีกสัก2เส้นแล้วก็แบบนี้นะครับขอบแบบนี้แล้วก็บริเวณมุมนะครับผมตัวนี้อีกเส้นหนึ่งก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ใช้งานได้นะครับผม ก็ถือว่าเอาไอเดียเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ทุกท่านนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้มิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ